คู่ที่ 5 ในวันนี้ครับยอดวิทยาสันติมวยไทยยิมกับโนริสันคาโดโซครับนี่ครับเทียบสัดส่วนกันครับยอดวิทยาสูง 167 เซนติเมตรคาโดโซ 106 โอ้แข้งซ้ายแน่นจริงๆครับยอดวิทยาโอ้โหมัดในตีครับลูกนี้ครับเข่าซ้าย เอาละครับผมตีชิงตีเลยครับโอ้โหลูกนี้ดึงจังหวะฟันสวยครับเอาละครับคืนด้วยแข้งซ้ายครับคาโดโซ โอ้แข้งบอกว่าแพ้ไม่ได้โอ้โหจูบฮุกซ้ายไปครับทางด้านของยอดวิทยา
แหมห
ชิงจังหวะเลยครับ
มัดนี้เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย
ล้านครับยอดวิทยาเอาละครับเจอโอ้โหเจอหมัดขวาช่วงสั้นครับ แต่ว่ายิ่งโดนยิ่งเดินครับโนริสันคาโดยอดวิทยาครับอย่ารับฝ่ายเดียว
หมัดทั้งแข้งครับ ต้องเดินให้เร็วขึ้นครับนี่ครับมาแล้วครับหมัด 1-2 ครับ เป็นสไตล์ของเขาเลยครับ สำหรับคนเหล็กจากพระนครศรีอยุธ
อาซิลครับเอาละครับโอ้โหกำปั้นขวาโดนเต็มๆครับแต่ว่ายังอยู่ได้ครับยอดวิทยา เอาบิดปล้ำตีวงใน โอ้โหแข็งแกร่งกันทั้งคู่ครับเจออาวุธกันจังๆนี่ยังไม่มีออกแหมอาศัยจังหวะแล้วครับคู่นี้จังหวะใครดีกว่ากันโอ้โหแข้งแรกหมัดครับ เริ่มจะมั่นใจแล้วครับทางด้านของยอดวิทยาแข้งซ้ายอัดเข้าไปครับยุบไม่ยุบครับโนริสันถ้าโดนไปเยอะๆเริ่มจะมีโทษให้ใจครับเอาคืนด้วยแข้งซ้ายโอ้โหแข้งซ้ายเบิ้ลมาครับ3ทีผลหมัดขวาออกไปครับยอดวิทยา เกี่ยวได้โอ้โหหมัดขวาครับข้ามหัวไป ยังดีที่ดึงหลบทันครับ ยอดวิทยาจะแก้เกมยังไง แม่แข้งซ้ายยังเตะไม่เข้าครับคาโดโซเดินเข้ามาสาดแข้งซ้ายอีกแล้วปัดได้สวยครับคาโดโซอ้าวเจอหมัดซ้ายเหมือนกันครับ แม่แต่ว่าต่างคนต่างโดนนี่ไม่มีอาการครับซ่อนอาการเก็บอาการกันเก่งจริงๆครับคู่นี้
ชัดเจนเนี่ยต้องบอกว่าอยู่กับทางยอดวิทยาครับ ยังเดินต่อเนื่องครับโนริสันครับ
โอ้ครับ โอ้แทงสวนครับลูกนี้ครับสวยครับ แต่ว่ายังเดินครับทางด้านของโนริสันคาโดโซครับโอ้ยฮุกซ้ายครับลูกนี้หน้าหงายครับ แม่แต่ว่าทำได้แค่นั้นครับ
หายใจทางเหงือกครับ
โอ้โหเจอหมัดขวาครับแต่ว่าโดนปลายหมัดครับ
ชมภาพช้ากันก่อนครับในยกสุดท้ายนี่ครับแลกแข้งกันครับซ้ายเจอซ้าย โอ้มีหมัดแลกกับแข้งครับหมัดนี้ ยอดวิทยาเตะซ้ายครับแล้วก็โดนเกี่ยวเทล้มลงไป
นี่ครับโอ้โหเจอหมัดขวาเข้าซอกคอนะครับตัวเองสวนศอกก็ไม่ถึง แม่ได้เหมือนกันนะครับได้คนละทีดีคนละหมัดนะครับว่ากันอย่างนั้นนะครับคู่นี้ นี่ครับโดนหมัดซ้ายนะครับในช่วงปลายยกครับถึงกับยืนถอนหายใจแล้วครับนี่เลยครับ
ให้ผู้ชนะ
ชมภาพช้ากันก่อนครับในยกสุดท้ายนี่ครับแลกแข้งกันครับซ้ายเจอซ้าย โอ้มีหมัดแลกกับแข้งครับหมัดนี้ ยอดวิทยาเตะซ้ายครับแล้วก็โดนเกี่ยวเทล้มลงไป
นี่ครับโอ้โหเจอหมัดขวาเข้าซอกคอนะครับตัวเองสวนศอกก็ไม่ถึง แม่ได้เหมือนกันนะครับได้คนละทีดีคนละหมัดนะครับว่ากันอย่างนั้นนะครับคู่นี้ นี่ครับโดนหมัดซ้ายนะครับในช่วงปลายยกครับถึงกับยืนถอนหายใจแล้วครับนี่เลยครับ
ให้ผู้ชนะน้ำเงิน the blue corner takes the win ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับโนริสันคาโดโซครับ และขอบคุณยอดวิทยาสันติมวยไทยยิมด้วย